สวัสดีครับบาร์คู่ บาร์เดี่ยวพกพาวันนี้ผมมินบรยองจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายบาร์คู่เล็กสำหรับคนทั่วไปและยอดมนุษย์นะครับให้เลือกฝึกกันไปดูเลยท่าแรกวิดพื้นแบบคนทั่วไปนะครับก็วิดพื้นแบบนี้เลย และยอดมนุษย์วิดพื้นแบบนี้ขึ้นสุดลงสุด ท่าที่2คนทั่วไปวิดพื้นโยกแค่90องศา พยอดมนุษย์วิดพื้นโยก หัวเกือบแตะบาร์หัวเกือบแตะพื้น ท่าที่3คนทั่วไปฝึกโน้มหน้าโฟกัสไหล่นิดๆชิวๆ แต่ฝึกสไตล์ยอดมนุษย์ต้องโน้มจนขาลอย ท่าที่4คนทั่วไปฝึกวิดพื้นโน้มหน้าหัวไหล่จะแค่เลยมือ แต่ฝึกแบบยอดมนุษย์หัวไหล่โน้มหน้าและเกร็งแขนจนขาลอยด้วย คนทั่วไปฝึกวิดพื้นเกร็งค้างจะเกร็งลงค้างประมาณ 2-3 วิ พอยอดมนุษย์วิดพื้นเกร็งค้างไม่พอโยกอีกต่างหากโยกอีกต่างหากรอบแรกลึกไม่พอรอบที่2ลงไปใหม่ลึกกว่าเดิมโยกไปโยกไป จะขยี้ไปไหนเนี่ย คนทั่วไปวิดพื้นบาร์เดี่ยวนะครับก็ประมาณนี้ พอยอดมนุษย์มึงจะเหนือชั้นทำไมเนี่ย คนทั่วไปวิดพื้นหน้าแขน พอยอดมนุษย์วิดพื้นหน้าแขน โอเคครับจริงๆมันก็คือการพัฒนาตัวท่าฝึกหรือว่าการเพิ่มเวทเพิ่มหนักของตัวท่าฝึกเนี่ยแหละครับผมมันไม่ใช่ว่าการฝึกยอดมนุษย์หรือว่าการฝึกคนทั่วไปนะครับมือใหม่เริ่มต้นก็ต้องเริ่มต้นจากท่าฝึกทั่วไปก่อนนะครับแล้วก็พัฒนาการโน้มหน้าพัฒนาการเกร็งตัวไปเรื่อยๆนะครับจนขามันลอยได้จนลงได้ลึกขึ้นอะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็นเทคนิคการเพิ่มเวทเพิ่มหนักของตัวกีฬานี้ครับยังไงก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับใครที่มีบาร์คู่เล็กฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับผม